Hi everyone วันนี้มากินไก่อบ ไก่อบใช้หม้อลมร้อน ไม่ใส่น้ำมัน แล้วก็ปลาร้าบองนะจ๊ะเธอ ที่จีนก็มีปลาร้าบองขายนะ ยี่ห้อนัวไม่น้อยนะฮะ ดูปลาร้าแบบ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปิดเลยกระปุก ที่จีนก็มีกินนะฮะ นี่กระปุกซีนอย่างดี ปลาร้าบองนัวไม่น้อยแบรนด์ นี่ เราก็จะเปิดนะคะ พอเปิดแล้วเราก็ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะ แต่ถ้าไม่ไม่เก็บไว้ในตู้เย็นคือจะเก็บไว้ได้น้อย ปกติเราซื้อมามันก็แบบ ดูดิ หอมมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดโทรศัพท์ฉันเลยอ่ะ กระดังกระดอนหมดเลยอ่ะ อืม นัวมาก สูตรอีสานจริงๆแท้ๆ แล้วเราตักก่อน เนี่ยปลาร้าปลาร้าบองเธอ นี่ สูตร กินกับข้าว หูกระเทียมเน้นๆ โอ้โห กระเทียมเครื่องเทศแน่นๆ กินกับผักลวก เนี่ยอ่ะ โอเค กินกับไก่ แล้วก็ปิดฝาไว้ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ ก็กินได้ สามถึงสี่ เดือนเลย ทีเดียวนะคะ โอเค มา จิ้มผักน่าจะอร่อยมาก ฟิน คิดถึงบ้านเลยทีเดียว กินปลาร้าบองแล้วคิดถึงบ้านเลย ดูหัวใหญ่ไหม ดอกประกาศ นี่ใช้หม้ออบลมร้อน หมักแค่ซีอิ๊วขาวจีนเฉยๆนี่ โอ้ยร้อน จิ้มกับ ปลาร้าบอง หอมมาก ยอมรับว่าอร่อย เดี๋ยวแป๊บนึง มันกระเด็นกระดอน เวลาเปิดต้องระวังด้วยนะ เนี่ย อ่ะยอม เนี่ยยังมีแบบตรงติดๆอยู่ เสียดายเสียดาย ตวดตวด อืม ปลาร้าบอง กินกับพริก กินกับอะไรนะ กินกับไก่ กินกับเนื้อทอด โอ้ สุดอีสานจริงๆ ไม่เผ็ดมาก กินได้เรื่อยๆเลย คือไม่เผ็ดจนเกินไปอ่ะ จนแบบ กินแต่น้ำอ่ะ อืม ปกติก็จะคลุกข้าว คลุกข้าว คลุกข้าว แสดงวันนี้ ทำวันนี้ดีอะ นี่คลุกข้าว เออกินกับไก่ อืม ผักลวก จิ้ม อืม หอมมากค่ะตะไคร้ นัว นัวไม่น้อยเลยนะ อร่อยมาก อืม โคตรฟิน อร่อย ที่จีนก็มีขายนะ ถ้าใครจะสั่งซื้ออ่ะ อืม น้ำลายยืดเลย <laughs> ลูกอีสานเนี่ยต้องกินนะ มันแซ่บบอกไม่ถูก คือมันขาดไม่ได้จริงๆอ่ะ ปลาร้าคืออะไรที่แบบคนกิน ที่จีนนะ คือคนไทยอ่ะ ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้าได้แหละ ทุกภาคก็กินปลาร้ากันหมดอ่ะ ส้มตำใครก็กินถูกปะ เออ ที่นี่คือแบบ เรากินแบบเป็นแจ่วบองมันก็กินได้นาน แล้วก็กินกับข้าวได้อะไรเงี้ย แล้วก็คิดถึงบ้านได้ด้วย <laughs> อืม อร่อยมาก กินกับไก่อะ โอ้ยแซ่บเหลือเกิน Sorry มันขวางทางอะ I'm sorry กินนัวไปหน่อย ดีนะมีข้างล่างเป็นแบบพรมข้างล่าง แฟนเขาปูไว้กันเปื้อน อืม ขนาดไม่เผ็ดมากน้ำมูกไหลเลย แต่กินได้เรื่อยๆจริงๆ อืม ทั้งแซ่บทั้งนัว โดนมาก โดนใจมาก เป็นอะไรที่อร่อยมาก แล้วเนื้อปลาแบบ อื้อหือ คลักคลัก ปลาร้า กระเทียม งาขาว ข่า น้ำตาล แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็พริกป่น แล้วก็มะขามเปียก แล้วก็ผงปรุงรสแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าหลังจากเปิดแล้วต้องแช่ตู้เย็นเลย แช่ตู้เย็นก็กินได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน โอ้ย คุ้มมาก อร่อยมากเลยอะ เนี่ยชอบกินกับข้าวสวยนะ แล้วอยู่เนี่ยไม่ค่อยได้กินข้าวเหนียวเลย นอกจากไปแบบไปเจอเพื่อนๆที่คนไทยที่เขามีข้าวเหนียวกันอะ อืม เป็นคนทุก เป็นคนที่กินทุกอย่างกับข้าวสวยได้หมด แกงอ่อมก็กิน อืม กินกับเห็ด แซ่บเว้ย แซ่บหลาย อืม ปลาร้าบองนี่แบบ หอมคักๆ เครื่องเทศแน่นๆ อยู่จีนก็มีกินนะเนี่ย ถ้าอยู่จีนก็สั่งซื้อได้นะ อืม โอ้ยแซ่บ แซ่บหลาย ชวนคลุกกับข้าวกินได้ดี เขามีสองสูตรนะ มีสูตรผัก มีสูตรปลาร้าสับผัดกับ เขาเรียกว่าปลาร้าสับผัดแบบแนวภาคคนภาคกลางเนี่ยคนภาคอีสาน ก็คืออีสานจริงๆอ่ะ คือมันแบบอร่อยคักๆอ่ะ อร่อยจริงอ่ะ เขาแบบจะแบ่งกลุ่มคนเลยนะ ถ้าเป็นปลาร้าสับก็จะเป็นคนภาคกลางกินกับข้าวสวย อันนี้ถ้าเป็นอ่าปลาร้าบองก็เป็นคนอีสานกินกับข้าวเหนียว แต่พี่อยากกินทุกอย่างได้กับข้าวสวยหมดเลย อืมอร่อย ดอกผักกาดหวานมาก อืมอืมขอไปกินต่อก่อนนะ อร่อย เพลินไปมากเลย อร่อยจริง มีวันการผลิตด้วย ผลิตวันที่เท่าไหร่ หมดอายุวันที่เท่าไหร่ เก็บได้หนึ่งปี อืมแช่ตู้เย็นไว้เก็บไว้ได้นานมาก โอเคงั้นก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์นะ ถ้าใครอยากได้ปลาร้าบองขายอยู่ที่เจมติดต่อมาได้ คอมเมนต์มาได้เดี๋ยว ให้คอนแทคให้ อร่อยจริง ปลาร้าบอง อืม อร่อย ที่ไทยก็มีขายนะ อืม